สวัสดีจ้า ตอนนี้ตี 5:40แล้วก็เหลือแค่ ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็แต่งหน้า <laughs> เราจะมาถ่าย weekday vlog กัน อุ้ย นี่ กูต้องเผลอดันแว่นแน่เลย มันไม่ได้ชัดขนาดนั้นแล้วเนี่ย ลิปที่มันเกินเกินเปื้อนๆเนี่ยก็เอามาป้าย แถบแก้ม แค่นี้แล้วก็ ลิปโคตรขมเลยเนี่ย นี่เพลงนี้รู้จักตอนไปกินดุกกี้เอ้ยลืมทาเนี่ยลืมโปะแป้ง เราจะใช้เป็น Blue Sky นะคะ ถึงเราจะมีบาร์บี้ก็ตาม เอ้ยไม่ใช่ Black Magic ลากลาส เพราะว่าเราไม่กล้าใช้ไอ้ห่าเพื่อนมันสาซื้อให้ แล้วก็จะใช้นี้แทน เออลืมโปะแป้งโปะแป้งก่อนดีกว่าเมื่อกี้บอกว่ากูจะโปะแป้ง โปะบางๆก็พอ เพราะว่าไปโรงเรียนเดี๋ยวกูก็โปะเพิ่มนะ ตอนนี้เราจะยังไม่ปาดมาคาร่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนกูก็ปะเพิ่ม แล้วกูจะโปะแป้งเพิ่ม งั้นเดี๋ยวแปรงจะเปื้อนมาคาร่า แล้วก็ Blue Sky เราจะใช้การแทบๆข้างละสอง มันชมพูมากเลยนะอันเนี้ย แค่นี้ไปก่อน โอเค เสร็จละ แล้วก็ดัดขนตานิดหน่อย แค่นี้ก็พอ ปล่อยผมลงแล้วก็ เสร็จแล้ว
เนี่ยแล้ววันนี้ก็ถ่าย vlog พอดีเลย เพื่อนเรากลับมาจากอเมริกาค่ะเนี่ย หายไป10 เดือนเหรอ
10 เดือน
โอเค คิดถึงมากเลยนะคะหมวก
กูเจอพลอยที่กลับมาจากอเมริกาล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 า นี่ เพลงนี้ชื่อว่า Good Day ของ IU แต่กูรู้จักเพลงนี้จาก คลิปที่เขาร้องเพลงรวมกันอะ
놓지 않을게. 나는요 오빠가 좋은 걸
แล้วก็ร้องได้ท่อนเดียว เอาจริงๆพรุ่งนี้กูก็ไม่รู้ว่ากูจะได้ถ่ายหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้มันเป็นวันที่ไม่มีอะไร แต่ว่าวันนี้มีเพราะว่ากูไปเล่นเกม แล้วก็วันพุธมีเพราะว่า เออ ไฝปะเนี่ย ขี้แมงวันปะเนี่ย แล้วทำไงดีอะ เอ้า ไม่ออกง่ายจัง กูไม่มีช้อน นี่ ช้อนแก้วเก้าแก้วเก้าไปเอามาให้จากสหกรณ์ เขาก็เช็คชื่ออยู่
กูถ่าย vlog นะเนี่ย
เหรอ
วะ สามเหลี่ยม
เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่
ไม่มีอะไรเลย
คน
เป็นทุกอย่างเลยมั้ง
รถ
ครับ บอกหน่อยมองก๊อฟ
เอ้ย
เคี้ยวอยู่ อันนี้อะอะไรอะรถอะไรอะ
รถ
รถบรรทุกเหรอ
อันนี้
รถเลย มีอันใหม่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้เฮดวิกอันนี้อะไรอะ
งูงู
โรไม่ได้เลย
งู
เฮ้ย
งู
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยเบลทิก
นี่เอามาเอานี่ เอาเลยเอาเลย
เบลทิก
ปะ
รถสีเขียว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น bro ใจเย็น bro
คาบคณิตเสริมก็ห้องนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่า ครึ่งห้องเนี่ยครึ่งห้องกว่าๆเนี่ยก็เป็นศิลปภาษาเขาก็เลยไปเรียนศิลปภาษาแล้วก็ศิลป์คำนวณอยู่ที่ห้องเหมือนเดิมก็ครูคนนี้นะคะ ไม่ให้โทรศัพท์อยู่บนโต๊ะโทรศัพท์วางอยู่บนโต๊ะก็ไม่ให้บอกว่าวางโทรศัพท์ไว้เฉยๆนะไม่ได้เล่นนะเว้ยก็บอกนักเรียนโทรศัพท์เก็บเข้าใต้โต๊ะด้วยครับ
toxic มาก
ส่วน iPad ก็เก็บเข้ากระเป๋าเลย iPad เนี่ย
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do.
นี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนในม.6 นะคะเนี่ยศิลป์คำนวณเนี่ย ต้องมาจำวงกลมอีก ตอนนี้เป็นคาบประวัติศาสตร์นะคะ แล้วครูคนนี้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง ครูคนนี้เนี่ยเขาแบบว่าเขาเข้ามาใช่ปะเขาคนตรงต่อเวลามากเลยนะเว้ยแล้วทีเนี้ยพอเขาเข้าห้องมาเขาก็จะเขียนเลยเขียนบนกระดานเลย
เข้าห้องไว้ด้วย
เข้าห้องไวแล้วเข้าห้องเสร็จปุ๊บก็เขียนใส่กระดานเลยพอเขาจดเสร็จทันทีนะเขาก็จะเดินหยิบอะไรสักอย่างมาแล้วเดินมาที่หน้าโต๊ะอีตาแล้วก็จะ วางปากกาวางปากกาเขาเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเดี๋ยววางปากกาได้แล้ว แล้วเขาก็อธิบาย จดไปแล้วจดไปแล้ว
ก็ว่าปากกาก่อน วิเคราะห์ประเด็นสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยเราเน้นเรื่องเหตุและผล
นี่เป็นไงล่ะชงโคตรแม่น
ถ้าเกิดย้อน
กูตัดสินใจแล้วนะจ๊ะว่ากูเนี่ยจะไม่ทำ weekday แล้วกูจะทำเป็นแค่วันนี้กับวันพุธก็พอเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเมมกูเนี่ย111แล้วนะเต็ม128ถ่ายแค่วันนี้กับวันพุธก็พอนี่คือสภาพห้องตอนที่คาบสุขะคาบก่อนกินข้าวครูไม่เข้านะคะ ถ่ายหน้ามึงได้ไหม อุ๊ย <laughs> <laughs> เทคสองสภาพห้องตอนก่อนคาบกินข้าวครูไม่เข้า และในเมื่อครูไม่เข้าเราก็จะ กินแม่งเลย ตอนเที่ยงจะได้เล่นวอลเลย์นานๆ ระหว่างที่เรากินข้าวก็มีคน ค่อยๆเดินเข้ามา แล้วมานั่งลง
แล้วก็มองหน้า
แล้วตอนนี้พักเที่ยงนะคะ เราก็จะมาเล่นวอลเลย์กันเลย
A do, a do ba do ba do, a do ba do ba do do do, a do ba do ba do.
ตอนนี้คาบวิทย์ต้องเรียนที่ 441 ซึ่งกูไม่เห็นเพื่อนกูเลยตอนนี้ อ๋อเห็นอาจารย์ นี่จากสภาพห้องวิทย์ ที่เรามาเรียน อาจารย์ให้ทำเป็นแบบฝึก
ตอบไม่เป็น
แต่ตอนนี้เราก็จะ
ก็ได้ ผู้หญิงรุมน้องผัวกูขนาดนั้นนะ ไป ไป
ไป
อีดอก
ไป ไป
ไป
ไป ไป ไป อบไหลด้วย อบไหลด้วย
ดูดีดูดีว่าจะทำยังไงดูดีกูจะดูว่าเขาจะทำยังไง
ลุกหนีเลยลุกหนีเลย
ไอแชมป์อัตทีบอะทำท่าจะทีบอะ
นี่เพื่อนห้องเราเล่นวอลเลย์อยู่ว่ะ ซึ่งกูก็อยากเล่นนะแต่ว่ากูต้องไปทำงานหมายถึงไปต้องถ่ายทำเด็กเล่นนะเสร็จโอ้โหผม ถึงแล้วจ้ะห้องหนึ่ง ชิบหายแล้ว1443แต่ครูเข้าอยู่อะ ส่งของให้น้องเสร็จแล้วจ้ะกูแค่ยื่นหน้าเข้าไป แล้วก็วางของไว้บนโต๊ะผู้ชายน้อง แล้วทีนี้ อาจารย์แม่งธีรพลค่ะธีรพล
อาจารย์แม่งเล่น
แล้วแบบมีอะไรจ้ามีอะไรจ้ามาหาแฟนเหรออ่ะกู ไม่ใช่ค่ะมาขายของ
มหกมหกกับพูดจะมหก
บอกไม่ทำอะไรมาหาแฟนเหรอมาหกกูบอกว่า มาขายของค่ะเขาก็บอกขายของ อะไรไม่ได้ไม่ได้คาบครูห้ามขายของเอาออกไปเลยเอาคืนไปเลยอาหารแล้วก็เอา
ไม่ใช่คือน้องเขาสั่งตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมาขายของตอนนี้คือน้องเขาเอาแล้วค่ะ
กูก็วางไว้ข้างประตูเลยแล้วก็บอกน้องผู้ชายว่าเดี๋ยวฝากให้น้องหลินหน่อยนะเดินมาอีกแล้ววนมาทางเพื่อนเรา แกล้งๆตีบอลมาใกล้ๆแล้ว แก้วก็เองจ้า แก้วก็เวลาออกจากโรงเรียนมันต้องพูดด้วยนะว่าแก้วก็เองจ้า
ติดพูดไปแล้ว
กูรู้สึกว่ากูเจอเนเน่ว่ะ ทีนี้ล่มนะนะเบียดกันไปเถอะ เพราะเนเน่เรียกแล้ว ทักทายทักทาย
ร้อนมาก มึงดูรอบไอเคส
คิตตี้เหรอ
คนน่ารักเสียเคส
แก้ว love คิตตี้ <laughs> กูนั่งสองแถวมา โคตรงั้นไง งั้นไง ถึงร้านเกมแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกเลยสาด จริงๆน้ำเริ่มหยดใส่ไหล่กูแล้วแหละ <laughs> นู่นบ้านกูอยู่นู่น สะพานลอยเดียวเอง ถ้าฝนตกก็รอนิดหน่อย 10 นาทีก็ถึงบ้านแล้ว กูชอบนั่งโต๊ะนี้ โต๊ะ50เพราะว่ามันย่อได้โต๊ะนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะวางของนะคะ แล้วเราก็จะไปเติมเงินนะคะเนี่ย ก็พิมพ์ username แล้วก็จ่ายตังค์ แค่นี้แหละ แล้วเราก็กลับไปที่โต๊ะเรา แล้วก็เล่นเลยไง มีตั้ง5 ชั่วโมงครึ่ง วันนี้เล่นสัก3ละกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าวาโล เข้า Google เผื่อเปิดเพลง แล้วก็เข้า OBS Stream แค่นี้แหละ ว่าถ้าเกิดว่าหามีขาตั้งกล้องนั้นจะตั้งได้แบบ กูดูดีกว่าเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ยมันดูดีมั้ยนะเนี่ย เห็นเหนียงกูเนี่ย <laughs> เราก็เลยจะไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองตอนที่ เล่นเกม แต่ว่าเพราะว่ากู stream ไงล่ะ แต่กูไม่ได้ stream ช่อง yokkorntha นะกู stream ช่อง ปลาหมูฟิชพิก ปลาหมูฟิชพิก เล่นเสร็จแล้วจ้า หมดแล้วจ้า แล้วเราก็แค่รอ เอ้ยเราก็แค่เดินกลับบ้าน กลับไปเรื่อยๆ แล้วพอกูถึงบ้านก็คลิปจบไม่จบตั้งแต่ตอนนี้แหละไม่ถึงแต่ว่า กูก็แค่เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จบแล้ว หรือว่าจบเลยดีวะ แบบไม่ว่าไม่ต้องเห็นกูเดินหรอก จบเลยดีไหม อีกนิดนึงแล้วค่อยจบละกัน นู่นร้านเกมอยู่นู่น แล้วสิ่งที่กูต้องทำตอนนี้เนี่ยก็แค่ เดินไปเรื่อยๆ เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็ถึงบ้านเอง บ๊ายบาย จบจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่จบเฉยเลย เพราะว่ากูเดินผ่านร้านเนี้ย ร้านนี้มันเป็นร้านที่อาร์ตมากเลย ซึ่งกูไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือร้านอะไร แต่ว่ามันเท่ดี อ๋อ มันเป็นแกลเลอรี่ ซึ่งมันเท่ดีมากๆ แต่ว่ากูไม่เคยเข้า เพราะว่ากูไม่รู้ว่ากูเข้าไปทำไม มันไม่ได้อินศิลปะขนาดนั้น แต่ว่า กูแค่เห็นว่ามันสวยดี ก็เลยถ่าย เฮ้อ เมื่อไหร่คลิปจะจบวะเนี่ยเฮีย มันแบบว่ามันเป็นบรรยากาศที่ชิลมากอะคือกูก็แค่เดินใส่หูฟังฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ท้องฟ้ามันก็จะ เป็นแบบเนี้ย มันสวยนะเว้ยสวยมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปถ่ายไปแบบเป็นถ่ายแบบเป็นรูปให้ดู โคตรสวยอะ